สวัสดีค่ะพี่น้อง พุ้น เบิ่งอันอากาศมื้อนี้ค่ะ อากาศฝนสิตกค่ะพี่น้อง เป็นสีรินๆ อยู่ดอกค่ะมื้อเช้านี้ แต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังดอกเนาะค่ะพี่น้อง พอดีนี่ เมื่อวานนี่ที่ไปได้เห็ดมาค่ะ จูลี่ก็เลยว่าสิเอาขาเห็ดไปหว่านข้างบ้านนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ป๊าด เบิ่งดอกไม้อันนี้พี่น้อง เป็นปุ่มอยู่ค่ะ งามงาม นี่ เนี่ยค่ะพี่น้อง สิเอาออกมาหว่าน อันขอนข้างบ้านที่เคยพาไปเก็บนั่นล่ะค่ะ สิบ่ได้เอาไปหว่านไกลเนาะค่ะพี่น้อง สิเอามาหว่านแถวนี้ค่ะ เบิ่งอันนี้แห้งอยู่ค่ะ แห้งขอดยอดอยู่ <laughs> ป๊าด อันบลูเบอร์รี่ค่ะ ขึ้นเต็มอยู่รอนี่พี่น้อง นี่ สิบ่ได้กลับมาเก็บซะบ่นี่พี่น้องนี่หือ จูลี่เฮ็ดแยมแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จูลี่ก็บ่ได้มีสูตรมีเสิร์ตอิหยังดอกค่ะพี่น้อง จูลี่ก็เบิ่งวิธีเฮ็ดหรือว่า อันนั้นก็ข้างกล่อง ข้างกล่องอัน เพิ่นเอิ้นแพ็กตินติพี่น้อง นั่นล่ะ ข้างกล่องแพ็กตินนั่นล่ะค่ะ ว่ามันบอกว่าใส่หยังแหน่หยังแหน่ เฮ็ดหยังไหน เฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ไปเก็บมาแล้วก็เลยบ่ได้ถ่าย บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วค่ะ เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดผู้ใดสนใจอยากให้จูลี่เฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อลุนนี่เม้นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อลุนจูลี่สิพาไปเก็บแล้วก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่ง เพราะว่าอันที่แล้วบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจั่งที่บอกเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะ เดี๋ยวจูลี่เม้นเข้ามาเล่นนำกัน เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเก็บแล้วก็สิมาเฮ็ดอีกค่ะ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง บ่ได้ตั๋วกันเด้ เว้าอีหลีเด้ค่ะ นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นดูเบอร์รี่เนาะค่ะ พู้นน่ะ หลายอยู่ค่ะ เอาใส่ตาบ่ได้เด้อค่ะ ตามันยังมีขาเห็ดอยู่ จูลี่สิเอาขาเห็ดไปหว่านนี่ล่ะค่ะ ไป ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ จูลี่สิเอามาหว่านไว้นำขอน นำขอนนำหมู่นี่พี่น้อง จูลี่เคยพามาเก็บ เอา เห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แห้งแล้ว ลักขึ้นอีกแล้ว จนแห้งค่ะ นั่น ขึ้นจนแห้งอยู่ค่ะพี่น้องนี่ จูลี่สิเอามาหว่านไว้รอนี่ล่ะค่ะ ให้มันตื้มกัน เป็นเชื้อตื้มกันเนาะค่ะเนาะ เห็ดนางลม เห็ดนางฟ้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ซุ้มนี่ ซุ้มแห้งๆ น่ะ อ่ะ จูลี่ก็สิเอาซุ้มเก่านี่มาหว่านไว้รอนี่ล่ะ โอ้ย ให้มันได้เป็นเชื้อเนาะค่ะเนาะ อันนี่ เห็ดนางฟ้านางลม จนแห้งแล้วค่ะ บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อค่ะ ทางนี้ก็ได้ ปล่อยมันไว้นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ อันที่แล้ว ที่จูลี่เก็บมา คลิปที่แล้ว จูลี่เอามานึ่งค่ะ นึ่งไว้แล้ว ตอนแรกว่าสิเอาไปทอดเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ บ่แม่นทอด สิเอาเฮ็ดเห็ดสวรรค์ ทอด เออ ทอดนั่นล่ะค่ะ ทอดแล้วก็สิเฮ็ดเห็ดสวรรค์แล้วบัดนี้ <laughs> นึ่งแล้ว นึ่งแล้วตอนแลง เอามากินกับแจ่วพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินกับแจ่ว กินเหลือน้อยเดียวหนึ่งบ่พอสิเฮ็ดเห็ดสวรรค์แล้วบัดนี้ จูลี่ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ เห็ดสวรรค์ก็ได้ แต่ว่าเคยเฮ็ดแล้วเด้อค่ะ จูลี่เคยเฮ็ด เคยแปะคลิป แปะอันนั้นไว้ให้เบิ่งแล้ว วิธีเฮ็ดไว้ให้เบิ่งแล้ว ไว้ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ โอ้ บ่มีอีกดอกค่ะ บ่ขึ้นอีก นี่ ป่าก็ฮกๆ เด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเอาขาเห็ดมาหว่านซื่อๆ ดอกค่ะ มื้อนี้ก็ได้ มาหว่านขาเห็ดแล้วก็ <laughs> ก็สิเลาะกลับซะละบัดเนี่ยพี่น้อง ป่ามันฮก ฝนก็ตก ตกรินๆ แต่ว่าช่วงนี้หยุดอยู่ค่ะ ฝนก็ได้ นี่ นี่ต้นนี้ก็เคยขึ้น นี่ค่ะ ต้นนี้เด้อค่ะ ต้นนี้ก็เคยขึ้นอยู่ แต่ปีนี้บ่หลาย ปีนี้บ่หลายคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วหลายอยู่ค่ะ ต้นนี้ก็ได้ นี่ บ่มีอีก จูลี่คือสิบ่เลยไปทางพุ้นดอกมั้ง คือสิเลยไปค่ะพี่น้อง ไว้มื้อลุนค่อยมาเนาะค่ะ พอดีมันเป็นสีจืนๆ ค่ะ เพราะว่าฝนมันตกหัวก็เซาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปซะนะมื้อนี้ โง่กลับไป ให้ไปเล็ม <laughs> ถ้าเทียได้ไปเล็มอัน บลูเบอร์รี่นำทาง อันนี้เขาเอิ้น thumb berry เด้อค่ะ thimbleberry thumb ที่แปลว่านิ้วมือนะคะ นิ้วโป้งค่ะ thumb thumb จักเพิ่นออกเสียงจั่งใด <coughs> โอ้ย โทษค่ะ จักเพิ่นออกเสียงจั่งใดบุ <coughs> โอ้ย โทษค่ะ โทษ จักเพิ่นออกเสียงจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ออกเสียงบ่ค่อยถูกดอกค่ะพี่น้อง thimbleberry เพิ่นเอิ้นกันนะ นี่ นี่ก็แซ่บเด้อค่ะ นี่พวมสิสุก กำลังสุกนี่ นี่ก็ได้ เอ้า เละแล้ว มันก็นั่นเด้อ อันนี้ก็รสชาติก็หวานคือกันเด้อค่ะ มาเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ นี่เดี๋ยวจูลี่สิซิมให้เบิ่ง แซ่บค่ะ หวานค่ะ อุ้ย เห็นบ่พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ กำลังสิสุก นี่พี่น้อง อยู่นำทาง เล็มกินนำทางค่ะ รอนี่พวมสุกค่ะ กำลังสุก นี่สิอยู่ข้างบ้านค่ะ มันสิบ่สูงคือจั่งอันคลิปที่จูลี่พาขึ้นไปเก็บข้างบนเนาะค่ะ ข้างบนพุ้นสิสุกช้ากว่าอยู่ข้างล่างเด้อค่ะพี่น้อง มันก็สิสุกไล่ไปจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ย ประมาณเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ บลูเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อ นี่ เฮ็ดแยมแซ่บมาก แต่พูดถึงบ่แม่นแต่ชนิดนี้เด้อค่ะ ที่จูลี่เอามาเฮ็ดแยม จูลี่เก็บรวมกันหลายชนิดค่ะ เก็บรวมกันหลายอย่างเลย คลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ เอามาเฮ็ดแยม แซ่บมาก ไปค่ะ นี่ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซิมให้เบิ่ง หวานดีขนาดพี่น้อง แซ่บแซ่บ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่พาเอาขาเห็ดมาหว่านซื่อๆดอกค่ะ แล้วก็มาพ้อเบอร์รี่ก็เลยเล็มกินไปนำทาง ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย